ที่ดินดอย สวัสดีครับ พบกับผมเจงที่ดินดอยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ที่อยู่นอกเมืองจากเชียงใหม่นิดนึงนะครับผม ซึ่งก็คือเป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ อยู่อำเภอพร้าวนะครับผม การเดินทางนะครับ ผมจะเริ่มจากเส้น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เชียงใหม่พร้าวนะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ เมื่อวัดระยะทางจาก Google Map นะครับ จากวงแหวนรอบที่สามนะครับ ไปยังที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เส้นทางการเดินทางก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ สองเลนนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ รถไม่มากเท่าไหร่นะครับ ให้เราปักหมุดนะครับ มายังจุดหมายปลายทางที่โรงเรียนพร้าววิทยาคมนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าโรงเรียนพร้าววิทยาคมแล้วนะครับ โรงเรียนจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เป็นซอยวัดสหกรณ์แปลงสองนะครับ จะมีซุ้มใหญ่ๆนะครับ เป็นซุ้มไม้นะครับ อยู่ปากซอยเลยครับ จากปากซอยนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ให้เลี้ยวขวานะครับ เป็นสหกรณ์แปลงสองซอยสิบสองนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ พอเลี้ยวขวามาแล้วนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ แล้วก็เดินทางเป็นถนนลูกรังนะครับ อีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงหน้าสวนมะม่วงนะครับ สวนก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดของที่ดินนะครับ ที่ดินเป็นที่ดินมีโฉนดนะครับ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบห้า ตารางวานะครับ หน้าสวนนี้นะครับ จะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ รูปทรงลักษณะของที่ดินนะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าเนี่ยกว้างอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตรนะครับ ส่วนความลึกนะครับ ด้านข้างเนี่ย สองร้อยห้าสิบสาม เมตรนะครับ วิวทิวทัศน์ของแปลงนี้นะครับ จะเป็นวิวเปิดนะครับ จะเห็นทุ่งนานะครับ แล้วก็สวนผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ภูเขาล้อมรอบด้วยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีรั้วล้อมรอบขอบชิดนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยจะปลูกเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็จัดแต่งสวนดูโล่งๆนะครับ เมื่อมองจากด้านนอกเข้าไปก็จะไม่ดูทึบแล้วก็แออัดจนเกินไปนะครับ เพื่อที่จะเห็นด้านในของสวนได้อย่างชัดเจนครับ แล้วด้านประตูทางเข้าของสวนนะครับ จะมีป้ายไม้นะครับ เขียนไว้ว่าบ้านสวนนับดาวนะครับ ทางด้านเจ้าของนะครับ ได้ออกแบบเส้นทางล้อมรอบสระน้ำนะครับ เพื่อที่จะได้ขับรถชมเที่ยวสวนนะครับ ได้โดยรอบนะครับ ด้านหน้าของสวนนะครับ ก็จะมีลำเหมืองที่มีน้ำไหลมาจากอ่างเก็บน้ำแม่สลวมนะครับ ทางด้านของไฟฟ้านะครับ มีเข้าถึงแล้วนะครับ เรามาดูกันด้านในนะครับ ว่าในสวนแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับที่เราเห็นเลยก็จะเป็นบ้านพักนะครับ แล้วก็ศาลาริมน้ำนะครับ เป็นบ้านพักนะครับชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ ติดกันก็เป็นศาลายกสูงนะครับ เจ้าของนะครับเป็นคนออกแบบแล้วก็ตกแต่งสวนเองเลยนะครับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ เจ้าของเป็นคนปลูกเองเลยนะครับ ด้วยระยะเวลานะครับ สิบ ปีแล้วนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
มาชมภายในตัวบ้านพักหลังเล็กนะครับ จะเป็นบ้านพักหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำนะครับ ด้านในของตัวบ้านนะครับ จะถูกออกแบบสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ผสมผสานความเก่าแก่นะครับ เป็นปูนเปลือยนะครับ ขัดมัน แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ แล้วตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ร่วมสมัยเป็นสมัยเก่านะครับ เป็นไม้ ส่วนด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่จะแยกเป็นสองโซนเลยนะครับ เป็นโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับ ด้านขวามือจะเป็น built-in นะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำก็ดูสวยมากๆครับ การออกแบบดูเหมือน jungle นะครับ เอาหินมาวางไว้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ หลังคาก็ติดแบบเป็นหลังคาใสนะครับ ใกล้ๆนะครับ ก็จะมีครัวไทยอีกหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็เป็นชุดโต๊ะกินข้าว เป็นไม้เป็นท่อนใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็สวนแห่งนี้นะครับ เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ที่ปลูกมาแล้วนะครับ สิบ กว่าปีนะครับ แล้วก็เป็นเกรดส่งออกนะครับ ไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประเทศต่างๆนะครับ สวนได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ มีคนงานดูแลสวนนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ส่วนนี้นะครับได้ติดตั้งระบบไฟอัตโนมัตินะครับ เราก็กำหนดระยะเวลาในการเปิดปิดไฟได้นะครับ ในส่วนของตอนกลางคืนนะครับ ไฟก็จะเปิดนะครับส่องสว่างทั่วถึงทั้งสวนนี้นะครับ ก็จะมีการขุดลำรางน้ำนะครับ เพื่อที่น้ำจะได้ใช้ในสวนได้อย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังของสวนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีโรงเก็บของนะครับ จะเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ ไม้ฟืนนะครับ แล้วก็มีแท้งน้ำนะครับ สองแท้งนะครับ เป็นแท้งใหญ่หนึ่งแท้ง แท้งเล็กอีกหนึ่งแท้งนะครับ มีพวกเครื่องปั๊มนะครับ เพราะว่าต่อสายไฟนะครับ มายังด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ตรงสระน้ำเนี่ยนะครับ ทำการขุดตกแต่งเองนะครับ แล้วก็ปลูกพวก ต้นไม้ผลไม้นะครับ รอบๆนะครับ ในสระก็จะมีพวกปลาดุกนะครับ ปลาตะเพียน ปลาสวายนะครับ ก็รวมถึงปลาคาร์ฟนะครับ ริมสระนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เป็นแนวเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ พึ่งพาอาศัยนะครับ ปลาก็จะกินมูลสัตว์นะครับ เป็นอาหารนะครับ ในโซนที่ติดกับบ้านพักนะครับ ก็จะมีศาลาริมน้ำนะครับ เป็นศาลาไม้อย่างดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ รีสอร์ท และก็โฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายมากเลยครับ ลมก็โฟลว์มากๆครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าสวนแห่งนี้เนี่ยเป็นสวนออร์แกนิกนะครับ มีใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ สวนมะม่วงน้ำดอกไม้แห่งนี้นะครับ เหมาะแก่ผู้ที่ต้องการ หาสวนเกษตรหรือว่าสวนผลไม้ที่พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับ สาเหตุที่เจ้าของต้องการขายนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการเก็บผลผลิตนะครับ เนื่องด้วยเขาต้องการที่จะเกษียณนะครับ แล้วก็อายุมากแล้วนะครับ ต้องการที่จะ เปลี่ยนมือนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาและรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ขอบคุณสำหรับที่รับชมและติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอที่ดินต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ